สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สาวนาลาวได้น้องงัวพี่น้อง พาพี่พาน้องมาจุน้องงัว จุน้องงัวคาเขียงไปเลย งัวสาวนาลาวเขาก็สิออกลูกพี่น้อง พู้นน่ะ อุ้ย ไอยังห่วยไห้อยู่ ไข่สาใหญ่ๆ ใสแฮ พู้น อุ้ย คัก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  พี่น้องคัก มาจุนำกันพี่น้อง จุไข่สานำกันพี่น้อง มันบ่ได้กินดูเด้อพี่น้อง ออกเดี๋ยวนี้ ต้มเดี๋ยวนี้ จุแจ่วขม ต้มแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง พู้นล่ะ กินใส่แฮมัน ออกลูกพี่น้อง ได้ตัวแม่ ได้ตัวแม่ นำกัน พิกัดหม่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คุ้มวัดเด้อ ผู้ใดอยากอ่อมก็อ่อม แต่ว่าสาวนาลาวสิสะดวกแบบจุ ต้มจุแจ่ว พู้น ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเด้อ บ่ว่ากันพี่น้อง เพิ่นบ่กินเพิ่นกะเบิ่งให้อยู่ คำใหญ่ๆ กับสาวนาลาว เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าล่ะจ้า สุดยอด ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ต้มเฮาก็สุก ต้มเฮาก็สุกเลย ฮ้อน ใส่แห่มันก็แซ่บ พ่อแม่พากินพี่น้อง แซ่บ บัวไหลเอ้ย บัวไหล อีบัวไหลมันมากวนพี่น้อง ฝูงบินต่ำนั่นนะ แจ่วก็แบบเผ็ดดี เผ็ดๆ มันจึงแซ่บ น่องใหญ่อยู่เด้พี่น้อง น่องใหญ่อยู่ แต่ว่าสาวหน้าลาวอะ ซุมหนึ่งยังเหลือคาหม้ออยู่พี่น้อง ซุมหนึ่งยังคาหม้ออยู่ เพราะว่ามันล้น มันล้นถาด มันใหญ่หลายนะ มันน่องใหญ่หลาย มันล้นถาด อ่อมก็แซ่บพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อ ต้มจุแจ่วก็แซ่บ วิถีอีสาน สุดยอดพี่น้อง เผ็ด เผ็ดแจ่ว สาวหน้าลาวนั่นเหลือไว้ถ้าอ่อมอยู่ กินนำกันพี่น้อง แซ่บ ข้าวก็เหนียวเหนียว ข้าวเหนียวเนาะ เหนียวติดไม้ติดมือ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เหนียวสมชื่อ มื้อแลงสาวหน้าลาวสิอ่อมอีกพี่น้อง มาพี่น้อง มา มา มา